โอ้ย เกมอะไรไม่รู้ Slendrina น่าเล่นว่ะ อืม โอ้ย มีสามด่าน โอ้ย โอ้ จะกลับมาดูทำไมวะเนี่ย อ่ะ มาอ่านคอมเมนต์หนึ่งว่ะ ผมนี่นั่งร้องไห้เลยครับ เสียเวลา มันไม่ค่อยน่า อืม เลย ผีไว้หลอกเด็ก วิธีการเล่นนะคะ หนึ่ง เข้าเกมปุ๊บเดินไปประตูไหนก็ได้ ยกเว้นประตูทางออก มันออกได้มั้งไอ้เหี้ย ที่เราจะไม่สามารถเข้าได้ สอง เดินเก็บสมุดและกุญแจให้ครบตามเกม กำหนด สาม เวลาเจอผีให้หันหลังรอผีหนีไป จากนั้น ยังเจอผีอีกให้หันหลังใส่ผี สี่ เก็บ อะไรให้ เอ้ย เก็บอะไรให้มาจากไหนวะเนี่ย ไอ้ที่กูเติมให้เองเฉยเลย เก็บอะไรครบ เสร็จให้หาทางออก มาเปิดประตูทางออกสู้ๆกันนะ อ่า อันนี้ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย หมู่ฮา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  วะ อ่ะ ด้านแรกก่อน ระดับ อ่ะ กลางกลางกลาง ไม่ง่ายมาก ไม่ยากมาก อะไรนะ เขาบอกหันเข้าประตูไหนก็ได้ใช่ไหม ยกเว้นประตูทางออก มันออกได้มั้งนี้ หานี่ได้กัน ห้อง น้อง เก็บยังไงอะ เก็บยังไงอะ อ๋อ เดินชน อ๋อ ใช่ไหมวะ เดี๋ยวไม่อยู่วะ โอเคไม่อยู่จอกควาย
冰淇淋。
ผมขอโทษครับพี่ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ
ผมขอโทษครับพี่ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับผมผิดไปแล้วครับพี่ให้โอกาสผมด้วย
ผมผิดไปแล้วครับ เอาสักกูสะดุ้งเลย โอ้ย ผมสังเกต กูตาย อ๋อยัง อืมเดี๋ยวว่าตายซะแล้ว เลี้ยวซ้าย ปึ๊บ ไอ้เหี้ยห้องทรงโคตรกับดัก อ้าว ไม่มีนะอุ้ย อุ้ยหายไปพี่ กูจะตายแล้วพี่น้อง หายยัง อ้าวหายแล้วโอ้แค่นี้เหรอวะ แค่นี้ใครตกใจก็บ้าเลย ห้องไหนวะที่ล็อกอ๋อห้องนี้ โอ้ย ทางนี้ล็อกไหม อือกุญแจกูหมดเลย เรียบร้อย เฮ้ยอะไรวิ่งวิ่งอ๋อนี่ กูบอด อะไรวะ จากผีผีหลอกคนธรรมดาไม่เป็นไงเลย กะจะมาสไลด์บีบคอเลยวะนั่นแต่กูหยุดทันไงกูเก่ง ฝั่งนี้ไปได้ไหมฝั่งนี้โอ้มีห้องเดียวๆเลย โอ้กุญแจเปิดเอากุญแจไม่เปิดเพื่อเอากุญแจ ฮะ ห้องไหนดีวะนี่ไหมโอเค ไม่มีครบแล้วแหละ อุ๊ยนานไงเจอแล้วไอ้น้องเหลืออีกแผ่นเดียวเขาเรียกแผ่นไหมวะเหลืออีกอันเดียวกูเรียกอันแล้วกัน เมื่อกี้อะไรวะ และไอ้นี่มันต้องหลบยังไงวะเนี่ย ว้าวครบแล้วไอ้น้อง เปิดแล้ว ฮะ